เสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องโรงพยาบาลศิริราช หลังประสบนิกรร่วมใจกันมารอรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แม้รู้ว่าครั้งนี้ พ่อหลวงไม่ได้เสด็จพระราชกิจตามกำหนด แต่ประชาชนก็ยังยืนยันที่จะรอชื่นชมพระเกียรติ และร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร
จะมาถวายพระพรค่ะแล้วก็มาชื่นชมพระบารมี ก็ต้องรีบมาแต่มาจองที่ก่อนวันที่ห้าธันวา นี้พอมาถึง พอมาทราบข่าวตอนกลางคืนนะประมาณเที่ยงคืนว่าท่านไม่ได้เสด็จ แต่ก็ยังยืนยันว่าจะรอรับเสด็จแล้วก็ถวายพระพรและพร้อมกับจุดเทียนชัยในวันนี้
ทั่วบริเวณโรงพยาบาลแน่นขนาดไปด้วยประชาชนที่สวมเสื้อสีเหลือง สายตาทุกสายตาต่างจับจ้องมองไปที่ชั้นบนสุดของอาคารเฉลิมพระเกียรติ ด้วยหวังเพียงครั้งที่จะได้ชมพระบารมี และถวายพระพรขอให้ในหลวงทรงมีพระพรานามัยแข็งแรง
ตั้งใจมาถวายพระพรค่ะมาจากอุตรดิตถ์ค่ะ
พอทราบไหมว่าวันนี้ในหลวงไม่ได้เสด็จออกมาแล้ว
ก็เพิ่งมาทราบตอนหลังค่ะว่าในหลวงไม่ได้เสด็จแต่เห็นแต่เห็นท่านในหลวงเมื่อกี้ค่ะดีใจมากเลยค่ะ
แม้ครั้งนี้ประชาชนที่มารอรับเสด็จจะไม่ได้ชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด แต่เชื่อได้ว่าทุกคนที่มาร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงจะไม่มีวันเสื่อมคลาย และยังคงความปลื้มปิติกลับไปอย่างแน่นอน รุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ รายงาน